บรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคักและความฟินเมื่อสื่อมวลชนได้บุกกองถ่ายซีรีส์เรื่องล้านวงโครจรเกิร์ลเลิฟเรื่องแรกจากซีมซีสตูดิโอพร้อมสัมภาษณ์เหล่านักแสดงนำอย่างนัทนัทมน์และพิช,ชาพิช,ชาธรโดยเฉพาะกับฉากโรแมนติกเบาๆบนรถยนต์สุดหรูซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของซีนในซีรีส์ที่ได้ถ่ายทำถึงย่านรังสิตทำเอาบรรดาฟแฟนคลับเกิร์ลเลิฟฟินกันเลยทีเดียวโดยล้านวงโครจรเป็นซีรีส์ที่เล่าเรื่องราวความรักของการันรบทโดยนัทนัทมนและเกลียวคลื่นรบทโดยพิชาพิชา สอ,สองหญิงสาวที่ตกหลุมรักกันตั้งแต่ในความฝันแต่โชคชะตานำผาให้การต้องย้อนเวลากลับไปแก้ไขเหตุการณ์ในอดีตเพื่อรักษาชีวิตของเกลียวขึ้นการแก้ไขนั้นนำมาซึ่งปมปัญหาที่ไม่สามารถใช้เวลาแก้ไขได้ครับก็ซีรีส์เรื่องนี้ชื่อว่าซีรีส์ร้านโงโคจรนะครับก็เราทํามาจากนิยายครับนิยายเรามีนิยายทั้งหมด สามเล่มแต่ว่าของเราเป็นเล่มที่2ครับชื่อว่าร้านโมกโจรรีเวิร์สซิปมีครับผมก็ทีนี้เรื่องนี้ก็จะพาทุกคนนะครมารู้จักกับการั้านนะฮะพีมีการันนะครับ,รนนรบแล้วก็น้องเตียวคลื่นครับที่จะพาทุกคนไปสนุกสนานกับการตามติดไขปริศนาในนิมิตปริศนาในเรื่องครับว่าความรักของทั้งสองคนนี้จะเอาชนะอุปสรรคต่างๆในเรื่องได้อย่างไงบ้างทั้งนิมิตปริศนาการย้อนเวลาแล้วก็การฆาตกรรมมาดูกันว่าใครจะเป็นคนร้ายในเรื่องนี้แล้วก็ความรักของทั้งสองคนจะเอาชนะ ปัญหาเห่านี้ย่างบ้างครับในเรดกใจของเราก็อันดับแรกเลยก็เป็นเรื่องนี้ครับมันเป็นเลเยอร์เนาะที่เราอ่านเข้าไปก็เลเยอร์ของเรื่องนี้ก็เลเยอร์แรกที่เราอยากทําเรื่องนี้ขึ้นมาเพราเพราะว่าความสนุกของเนื้อเรื่องๆๆๆครับว่าผู้เขียนเขาเขียนเขาเขียนเขาเขียนไว้ดีมากทั้งในการนําเสนอในเรื่องของอาการที่เป็นผู้หญิงรักผู้หญิงเนาะแต่ว่าเราไม่ได้อยากนําเสนอว่าว่าให้โบเรื่องของผู้หญิงรักขนาดนั้นครับเราเราเรามองว่าซีรีส์เรื่องนี้มันคือ ซีรีส์ที่สนุกแล้วก็ตอบโจทย์ต่างๆครับแล้ว hmm. ก็การแล้วก็มีตัวหลักครับเป็นผู้หญิงของผู้หญิงครับกับผู้หญิงที่อย่างนั้นเองมันคือซีรีส์ปกติเลยครับเพราะว่าเราอยากนําเสนอว่าทุกคนครับเราเป็นเราเป็นมนุษย์เหมือนกันครับการที่เขาจะรักจะชอบหรือว่าจะชอบใครเนี่ยนมันคือความชอบระหว่างบุคคลครับก็อยากให้ทีทุกคนครับเป็นมนุษย์เท่ากันเนี่ยครับแล้วก็เลยอยากจะนำเสนอเรื่องนี้ขึ้นมาด้วยครับซึ่งในเนื้อเรื่องครับก็จะพูดถึงเรื่องนี้ด้วยครับ ครับก็มุมโมของเรื่องนี้ครับก็อันดับแรกเลยก็อยากให้ทุกคนได้สนุกสนานนะครับไปกับเรื่องนี้ครับว่าเพราะว่าเรื่องนี้เรานําเสนอทั้งคดีสืบสวนสอบสวนนะครับนิมิตปริศนารวมถึง cg ที่เราตั้งใจทําในเรื่องนี้ด้วยครับก็เลยอยากให้ทุกคนคาดหวังให้ทุกคนสนุกสนานไปกับเรื่องนี้ด้วยครับแล้วก็ได้พบความน่ารักของน้องๆทั้งสองคนด้วยครับอุปสรรคถ้าเป็นอุปสรรคนะครับก็ จริงๆแล้วอย่าง,างที่ที่แชมป์บอกก็คือว่าด้วยความที่เรื่องของเราเนี่ยมันเป็นมันเป็นชองของความเป็นเกิร์เลิฟก็จริงแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องมันยิงมีความเข้มข้นของความเป็นหนึ่งคือมันจะเป็นเรื่องของวงการแพทย์ด้วยสองคือมันจะมีเรื่องของอเรื่องของการสืบสวนสอบสวนด้วยอะไรเงี้ยแล้วพอมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับกฟนติซีที่มีการย้อนเวลามันก็จะมีความซับซ้อนของการการพูดถึงเรื่องทาวมิ่งอะไรเงี้ยครับความความยากของมันก็คือว่า พอเราทำซีรีส์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการแพทย์เนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าณตอนนี้แล้วกันเรารู้สึกว่าการที่เราจะพรีเซนต์ความเป็นวงการแพทย์ก็อยากให้มีความถูกต้องของการแพทย์รวไมไปถึงความสมจริงที่สามารถทําได้มากที่สุดอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอเป็นสืบสวนสอบสวนเองก็อยากให้มีความเข้มข้นของตัวตัวเรื่องเช่นเดียวกันมันก็เลยแล้วยิ่งพอเรามีการถ่ายทําที่เกี่ยวกับเรื่องช่วงเวลาการย้อนเวลาอะไรเงี้ยครับการคอนติเนียการ ที่ทาให้เรื่องราวมันสมูทหรือติดต่อกันมันก็มันก็มีความยากขึ้นของทีมงานแล้วรู้สึกว่ามันก็มันไม่เชิงเป็นอุปสรรคแต่มันเป็นความท้าทายที่มันสนุกมากกว่าถามว่าแตกต่างไหมมันก็จะมีความแตกต่างในเวของว่าพอมันเป็นนิยายเนี่ยแฟนนิยายแน่นอนเขาก็จะมีภาพที่เห็นว่าเราอ่านนิยายปุ๊บเนี่ยเราจะมีภาพแบบไหนแต่พอมาเป็นซีรีส์พอมันเป็นภาพของการเป็นไลฟ์แอคชั่นเนี่ยครับมันก็จะมีความแตกต่างขึ้นมาในเวของที่ว่า เราทำยังไงให้ภาพนั้นมันเกิดขึ้นได้จริงแล้วก็แน่นอนว่าเนื้อเรื่องมันก็มีการปรับเปลี่ยนบ้างเล็กน้อยเพื่อที่จะทําให้มันมีความเข้มข้นขึ้นมันมีความสมเหตุสมผลมากขึ้นรวมไปถึงมีความสนุกขึ้นในแง่ของการเป็น l i ฟ e action นะครับแล้วก็จะมีความแตกต่างกันนิดหนึ่งการการแคสต์นักแสดงค,คือด้วยความที่ตั้งแต่แรกที่ที่เราคุยกันเรารู้สึกว่านักแสดงเป็นพาร์ทสำคัญพาร์ทแรกเลยที่ที่เรามองหลังจากที่มีการ คัดเรื่องมาครับก็ทางเราเปิดแคสติงด้วยกันหลายรอบสองครวครับก็คือค้นหาตั้งแต่ทุกคนให้ทุกคนส่งเข้ามาครับคัดเลือกรอบแรกแล้วก็คัดเลือกรอบที่สองก็จะมีการเวิร์กช็อปเวิร์กช็อปเดี่ยวในการแสดงเดี่ยวครับผมแล้วก็ข้าที่สามก็จะเป็นเวิร์กช็อปในการเข้าคู่กันครับว่าเคมีของใครแต่ละคนเป็นยังไงบ้างครับแล้วก็สุดท้ายทั้งสองผ่านด่านต่างๆครับจนมาถึงวันนี้เป็นน้องนันกับน้องวิชาครับผมส่วนหนึ่งก็คือว่า พออย่างที่บอกว่าพอเรามีการทําซีรีส์มาจากนิยายอย่างเงี้ยครับแน่นอนว่าแฟนนิยายเขาก็จะมีภาพพี่กัลลันเป็นแบบไหนเกลียวขึ้นเป็นแบบไหนอย่างเงี้ยครับเราก็จะพยายามเฟ้นหาว่าถ้าคนเนี้ยเขาดับผดพี่กาาัลลันนอกจากการที่แสดงดีแล้วแอคติ้งได้แล้วเนี่ยลุคของเขาเขาจะเป็นสิ่งที่แฟนคลับคาดหวังหรือเปล่ามันจะจะมองว่าเอ๊ะคนนี้พี่กัลลันเท่จรงเลยคนนี้น้องเกลียวขึ้นน่ารักจัิงเลยอะไรเงี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งในการพิจารณาด้วยเช่นเดียวกันแล้วพอเปิดตัวแล้วเป็นไงครับก็ ตรงเป๊ะตามที่เราต้องการเสียงตอบรับบอกว่าเหมือนเดินออกมาจากนิยายเลยรู้สึกดีใจมากครับก็จริงๆแล้วถือว่าเป็นผลงานการแสดงที่เป็นการรับบทนําเรื่องแรกเลยเพราะว่าก่อนอันนี้ประกอบอาชีพเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็เป็นคอนเทนต์ครีเตอร์นะคะความคาดหวังในเรื่องนี้ก็คืออยากจะให้คนเห็นเราในมุมมองใหม่ๆในบทบาทใหม่ๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจะฝากการแสดงที่ดีให้กับแฟนนิยายแล้วก็แฟนๆหนัง girls' u r v แล้วก็สืบสวนสอบสวนให้ ได้รับชมผลงานที่ดีค่ะค่ะก็จริงๆของหนูก็ในฐานะนักสดแสดงคนหนึ่งตอนที่ได้รับบทเรื่องนี้หนูก็ถ้าในเชิงของการสดแสดงอะค่ะหนูก็คาดหวังว่าเราจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยจริงๆบทเกี่ยวขื้นะคะสำหรับหนูรู้สึกก็เป็นบทที่ค่อนข้างหนักแล้วก็ท้าทายมากอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันมีคือในเรื่องนี้มันทั้งแบบแอคชั่นดรามา่าโรแมนติกแฟนตาซีคือมันเยอะมากเลยอะค่ะแล้วก็เกี่ยวขืน้นอกจากจะเป็นเอ็กเอร์แล้วก็ยังเป็นนักร้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหนูก็เลยรู้สึกว่า มันเหมือนเปิดโอกาสให้หนูได้พัฒนาสกิลในหลายๆด้านอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แต่ถ้าในเชิงของผลงานอะไรเงี้ยหนูก็อยากให้ทุกคนเปิดใจค่ะลองเปิดใจรับชมผลงานของพวกเราะคะพวกเราก็ตั้งใจมากๆแล้วก็อยากให้ดูแล้วก็ได้รับอะไรกลับไปค่ะไม่ว่าจะแบบความสนุกความสุขหรือว่าอินสไพร์ชั่นในการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยค่ะคือจริงๆแล้วออพอพูดถึงเราจวกขึ้นมาว่าเป็นซีรีส์เกิร์ลซ v ร์ฟแต่ว่าจริงๆแล้ว เขาหลายๆปมเรื่องของเราอะคา่ะมันจะมีความหนักไปที่ดรามา่าการหาฆาตกรตัวจริงการย้อนเวลาความเป็นหมอการย้อนกลับไปแก้ไขอดีตและผลกระทบที่ตามมาจากการแก้ไขอดีตแล้วก็จะมีเรื่องของเขาเรียกว่าวิบากกรรมที่เกิดขึ้นมากมายไม่ว่าจะถ้าเกิดว่นอยู่ในทีเซอร์มันอาจจะมีแบบรถชนแขนขาดโดดตึกบีพอปืนเจาะหัวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งความจริงแล้วหนูรู้สึกว่าแบบ คือเหมือนผ่านการเกือบตายมาหลายครั้งอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องแต่คือสิ่งที่หนูรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นความความสําคัญคือสิ่งเนี้ยมันจะทําให้เราทําให้คนดูแล้วก็ทําให้เราเห็นภาพเลยว่าคนสองคนอะ่ะมันสามารถรักกันได้แค่ไหนมันคือเรื่องของการที่แบบว่าผู้หญิงสองคนเนี้ยจะรักกันได้แค่ไหนจนยอมตายแทนกันได้แค่ไหนจนยอมที่จะแบบต่อสู้กับอุปสรรคมากแค่ไหนเพื่อที่จะได้รักกันในตอนจบอะไรเงี้ยค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่าการเรื่องก,การที่เราได้รับบทนําเรื่องเนี้ย การที่เราสนใจที่จะมาเล่นเรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่ตอบตอบแวลูที่หนูอยากจะมีส่วนร่วมในการผลักดันด้วยก็คือมันจะมีความคิดที่ว่าความรักของผู้หญิงกับผู้หญิงอ่ะมันจะมีความคิดเขาเรียกว่าอะไรค่านิยมเก่าๆที่เขาจะคิดว่าความรักของผู้หญิงกับผู้หญิงมันไม่ยั่งยืนหรอกยังไงเดี๋ยวสุดท้ายก็จะต้องไปแต่งงานกับผู้ชายอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่าเรื่องนี้มันจะตอบแวลูเรื่องนี้หมายถึงว่ามันจะช่วยให้มันจะช่วยตอบแวลูเข้าใจใช่ไหมคะคือมันจะช่วยให้เราหนูอ่ะได้มีส่วนร่วมในการผลักดันว่าเนี่ย ความรักของผู้หญิงกับผู้หญิงอะมันจริงจังไม่แพ้ความรักของผู้หญิงกับผู้ชายคือจริงอย่างที่พี่นัดบอกอะคะ่ะเหมือนตัวละครของกาลันกับเกียวคือนะคะมันมีแบ็กกราวของครอบครัวที่ค่อนข้างแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยคืออย่างกาลันนะคะพี่กาลันเขาจะ ครอบครัวเขาก็คือจะเป็นคุณแม่กับนี้ซึ่งเป็นครอบครัวที่โอเพนอยู่แล้วเรื่องแบบความรักผู้หญิงกับผู้หญิงอะไรเงี้ยแต่ในทางกับกันคือครอบครัวของเจียวคลื่นคือคุณพ่อจะไม่ได้โอเพนเรื่องนี้เลยอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เลยเป็นสิ่งที่เหมือนเราก็ต้องต่อสู้เรื่องนี้ด้วยนอกจากแบบวิาบากกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยใช่ซึ่งมันก็ทําให้ค่ะค่ะซึ่งมันก็จะทําให้เห็นว่าจริงๆแล้วความหมายถึงว่าครอบครัวที่สมบูรณ์มันไม่ได้จําเป็นต้องมีพ่อแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ ได้เห็นพูดได้หรือเปล่าพูดได้ไม่รู้จริงๆมีหลายฉากเลยต้องบอกว่ามีหลายฉากเลยจริงสุดท้ายจริงๆแล้วแต่แต่ทได้เห็นตรงนกันคือประทับใจในฉากจบของเรื่องใช่ซึ่งหมายถึงว่าตอนที่เราได้เราได้ถ่ายไปแล้วแต่ว่ามันมีความรู้สึกว่ามันเกิดสําหรับหนูรู้สึกว่ามันมีเมจิกโมเมนต์เกิดขึ้นที่ทําให้เราเหมือนเข้าใจตัวละครนี้จริงๆเลยว่าว่าเวลาที่เราอยากจะแต่งงานพูดได้ไหม พูดไปแล้วพูดไปแล้วเลยพูดไปแล้วพูดไปแล้วเลยตำแหน่งซัมอยไปมของอรอยากจะเบอร์ไปเลยโอเคเอาเป็นว่าฉากจบของเรื่องนี้อะค่ะก็คือประทับใจเขามันทาให้หนูรู้สึกว่าโอเคเวลาที่คนเขารักกันจริงๆอะคนที่อยู่ตรงหน้าเขาว่ามันไม่สําคัญเลยว่าเราไม่ได้คิดในหัวเลยว่าคนที่อยู่ตรงหน้าเราเขาเป็นเพศออะไรเราแค่ สิ่งที่อยู่ในหัวเรามีแค่เราอยากจะใช้ชีวิตอยู่กับคนนี้ไปตลอดชีวิตอะไรประมาณนี้มันเป็นเมจิกโมมนต์เป็นแบบเป,เป็นความประทับใจที่ทำให้หนูรู้สึกว่าอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง,เองกับการที่แบบจะได้รักใครสักคนอะไรแช่คือจริงซีนซีนแต่งงานพูดไปแล้วพูดไปแล้วพูด oh. ไปแล้ว <c oughs> คือจริงๆซีนแต่งงานนะคะมันเป็นซีนที่เหมือนหนูรู้สึกว่าแบบแกเกลียวขึ้นกับการัน <c oughs> มันแบบมีชีวิตแบบจริงๆอะไรอย่างเงี้ย <c oughs> ในตอนที่ถ่ายเพราะว่าแบบเหมือนภาพ มันพอมันเป็นซีนจบอคะค่ะเหมือนภาพแฟลชแบ็กต่างๆเมมโมรีทุกอย่าง<ช>ที่แบบเกี่ยวขึ้นเจอมาพี่กัลลันเจอมามันแบบมันเอ,อ่อล้นออกมาแบบหมดเลย,เลยอะไรเงี้ยใช่ใชก็เลยรู้สึกก็แบบประทับใจซีนนี้มากๆจติดตามค่ะฝากดูจนถึงตอนจบด้วยนะ <laughs> <laughs> แม้ว่าทุกคนจะได้รู้สปอยไ,ไปแล้วทต <laughs> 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 ้องบอกเลยว่าเราเราก็แคสมาหลายรอบเนาะครับแล้วก็คู่นี้ก็ถือว่าโดดเด่นออกมาเลยค่ะในในการแคสตรงนี้ครับเพราะเราเห็นเขาอะ เราเราเห็นเขายื่นอยู่ด้วยกันนะครับก็น่ารักละประมาณนึงแต่พอเราเห็นในเขาเข้าคู่เข้าบทกันนะครับพี่นัทก็จะมองพี่ชาด้วยสายตาที่ค่อนข้างอบอุ่นอ่าพี่ชาก็จะมองพี่นัทในสายตาที่บอกว่าเฮ้ยคนนี้มันมันคือพี่การันที่จะปกป้องเราได้นี่ครับซึ่งความรู้สึกเนี้ยมันออกมาตั้งแต่ในตอนที่เราแคสติ้งแล้วใช่ครับก็แน่นอนว่าตอนตอนแคสติ้งทุกทุกทีมก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรลิเบิลเลนของตัวละครที่เราตั้งใจใช่ไหมครับแล้วพอเรา ได้เจอตัวจริงคือคือแน่นอนว่าพอเรารู้ว่าคาแรคเตอร์ของกาลันเป็นยังไงเกลือขึ้นเป็นยังไงแต่พอเรามาเจอนักแสดงจริงๆที่เราเราเป็นหาเขาหรืออะไรเงี้ยครับมันจะมีเรียกว่าเป็นเคมีบางอย่างหรือเป็นตัวตนของเขาบางอย่างที่ที่เขาสื่อสารออกมาด้วยตัวเองให้ให้รู้สึกว่าคนนี้เขาดูเป็นกะลันจังเลยคนนี้เขาดูเป็นเกลือขึ้นจังเลยอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าพอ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 สุดท้ายแล้วอ่ะกา์ที่ให้เขามารับบทสองบทเนี้ย ก็ถือว่ารู้สึกว่าเหมาะกับเขามากที่สุดแล้วเนี่ยขอบคุณค่ะค่ะวันนี้ก็อย่างที่แฟนๆอ่านในนิยายกันมาครับก็พี่กัลลันก็คือแบบจะเป็นบ้านไฮโซมาใช่วันนี้ก็วันนี้ก็เขาแล้วก็ในในนิยายก็เขียนว่าเป็นรถแอสตันมาติจริงๆใช่แล้วก็อยากให้คงคอนเซปต์ของนิยายไว้วันนี้เราก็แฟนๆก็คาดหวังว่าจะได้จะเห็นพี่กัลันขับรถแอสซันมาติหรือเปล่าอ่าวันนี้ก็หยิบ อาได้นำรถไซ้ ождения, ia, มาตินมาเข้าฉากด้วยครับแล้วก็จะมีฉากคุกกิ๊กของน้องๆจูจุ๊บอะไรกันอยู่ในรถด้วยครับผมก็จะเป็นจุ๊บแรกในชีวิตเลยก็คือยังไม่เคยจุ๊บใครเลยก็จะมาจุ๊บกันในในซีนนี้ค่ะเฮ้ยอซ้อมใหม่ก็สำหรับเรื่องนี้ก็เราชมกันปลายปีนี้ครับก็ทางช่องทางก็เดี๋ยวเราจักาดให้ดีเพราะอุ้มไว้ก่อนครับผม ค่ะค่ะก็ฝากซีรีส์ร้านนโคจรด้วยนะคะ r e v e r s e w i t h Me ค่ะก็พวกเราแล้วก็ทีมงานตั้งใจกันมากๆเลยค่ะก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะก็ฝากไว้ในอ้อมใจทุกคนด้วยค่ะน่าจะได้ดูกันภายในปีนี้เช่นกันค่ะก็คือในฐานะนักแสดงที่ได้เราได้ถ่ายทํากันไปเกินครึ่งเรื่องแล้วนะคะดังนั้นเราพอจะรู้แล้วแหละว่าว่าผลงานที่เรา ได้ร่วมกันปั้นขึ้นมาเนี่ยมันมีความแบบมันมีความพิเศษแน่นอนในด้านโปรดักชันในความอาร์ตในความแบบความถนัดในการเล่าเรื่องของพุ่มกับที่ที่อาจจะแบบมีรสชาติที่แตกต่างไปจากซีรีส์เกิร์ลเอที่ทุกคนอาจจะเคยได้เห็นนะคะดังนั้นถ้าใครสนใจซีรีส์แนวเนี่ยแฟนตาซี Fantasy, มีความเป็นหมอมีการย้อนเวลามีดราม,ม่าระทึกขวัญแล้วก็มีความรักกุ๊กกิกนะคะก็อย่าลืมฝากติดตามร้านวงโคจรหรือว่า r e v e r s e with me the series ด้วยนะคะ